โหนี่เป็น
เดี๋ยวผมพาไปกินกระทาทอดนะครับพี่โจ
ของทอดอาหารทะเล เอาละฮะ มันอร่อยยังไงครับ บอกด้วย
มันเป็น ทีเด็ดเลยครับเพราะว่าที่อื่นหากินไม่ได้ครับผม
ครับ โอ้โห อันนี้คือไก่ฮะ
อันนี้คือใช่สะโพกนี่คือนกกระทาครับผมเขาก็จะทอดทั้งตัวเลย
ปีกไก่ อันนี้คือ นกกระทาเหรอฮะ อร่อยเหรอ
ต้องลองครับเดี๋ยว
ขอลองนะโอเคครับ
เอา
ขอลองครับ กี่ตัวนี้
ตัวเดียว
ตัวเดียวตัวเดียวพอครับโอเคครับตัวเดียวพอครับเอามาลองก่อน
เอามาลองก่อน โอ้มาแล้ว
กลิ่นหอมมาแต่ไกล
อันนี้คือ
ใช้มือเลยนะฮะใช้มือได้ไหม
ลองชิมได้เลยไหมครับ
ลองฉีกเลยครับ
วันนี้มันกรอบมากเลยนะ
แบ่งคนละครึ่งเลยนะครับน้องโดม
โอเค
โอเคครับโห
นะ
ใช่
คือแค่ดึงมาเบาๆมันก็กรอบติดมือมาแล้วครับ
มันยังร้อนอยู่นะครับมันยังร้อนอยู่นะครับ
เขาเอาไปทอดใหม่นะครับ
กินส่วนกรอบๆก่อนแล้วกัน เป็นไงบ้าง
นิ่มนิ่ม เนื้อนิ่มมากเลยอ่ะ เครื่องเทศ
เหมือนใส่เครื่องเทศมั้ย
น่าจะหมักนะผมว่า คือมันคล้ายๆเนื้อไก่แต่ว่ามันนิ่มกว่า
น้องนี่หมักอะไรครับ หมักอะไรเนื้อ เอาหมักกระเทียมใช่ไหม ถ้าเปรียบเทียบกับไก่เป็นไงครับ
ผมว่าใกล้เคียงนะแต่ว่ามันนิ่มกว่า
โดม นิ่มไหวไหม
นิ่มกว่า
แต่พี่มีความรู้สึกว่ามันจะเนื้อแน่นกว่าปะ
เนื้อแน่นใช่ใช่
แน่นกว่าหน่อยนะ
มันน้อยไปหน่อยนะตัวมันเล็ก
เอาฮะเอาอีกตัวไหม
อีกตัวไหม
หรือจะเผื่อพื้นที่ไว้ร้านอื่นอีก
เดี๋ยวผมพาไปเดินชิมเรื่อยๆดีกว่า
มีอีกเหรอ โอเคโอเคได้ครับ
เราทีละนิดทีละหน่อยทีละนิดทีละหน่อย
โอเค ได้ครับ
อันนี้ตัวเท่าไหร่ครับ
ตัวละ40 บาท
ตัวละ40ซื้อหลายตัวลดเปล่าวะ
โลสามถ้าสามตัวขึ้นไปก็สามตัวละ30
เหมือนมันแน่นมากเลยครับ
แต่ถ้าเลือกนกคือต้องเลือกนกตัวผู้ค่ะ ถ้าจะกิน
อ๋อเหรอครับ
นี่แต่ว่าถ้าตัวเมียนี่ตัวผู้ค่ะ
นี่ ตัวผู้หมดเลยฮะ
ค่ะ ถ้าตัวเมียก็เข้าไปผัดเผ็ดทำแกง
ถ้าตัวเมียเป็นไง มันต่างกันยังไงครับ
เนื้อมันจะหนากว่า มันจะแข็งกว่า มันจะเหนียว
อ๋อเหนียวกว่าซึ่ง
อ๋อเหนียวกว่าใช่ไหม
แต่นี่มัน
เพิ่งรู้
ถ้าเอามาทอดควรจะเป็นตัวผู้
จะนิ่ม ค่ะ แต่ถ้าว่าทอดตัวเมียมันทอดไม่ได้ มันจะเนื้อแข็งมาก มันเหนียว
อ๋อเหนียว
แล้วดูไงตัวผู้ตัวเมีย
ตัวเมียมันจะใหญ่กว่า ตัวผู้มันจะเล็กกว่า
ครับ
นอกจากกระทะทอดนะครับพี่โจที่นี่ยังมีกุ้งกับปูด้วยครับผม
ครับอ๋อ
ซึ่งที่เนี่ยเขาจะใช้ทอดเลยนะครับกุ้ง
ครับ
ทอดสดๆเลย
ครับ
ส่วนปูก็นึ่งนะครับปูนึ่ง
โอเค ก็ถือเป็นพื้นที่ติดทะเลนะ
ใช่ครับ เป็นยังไงบ้างครับพี่โจ
ครับ
สำหรับทริปนี้ที่ผมพาพี่โจไปทั้งไหว้พระทำบุญแล้วก็พากินตลอดทั้งคืนเลยครับ
ครับ2 สัปดาห์ที่เราอยู่ด้วยกันเนี่ยต้องบอกตรงว่าจริงๆก็เป็นไลฟ์สไตล์ของพี่เองนะครับคือเราพี่ชอบไหว้พระอยู่แล้ว
ใช่ อ๋อ ชอบทำบุญอยู่แล้ว
ใช่ครับแล้วก็ชอบไปต่างจังหวัดก็ไปชิมอาหารต่างๆชอบกินอยู่แล้วครับไปชิมว่าตรงไหนอร่อยครับก็ถือว่ามีความสนุกครับแล้วต้องขอบคุณน้องโดมที่พาพี่ไป
แล้วก็ชอบกินอยู่แล้วด้วย <laughs> โหแต่
unseen อะไรที่มันไม่เคยเจอเพราะว่าบางอย่างหาดใหญ่เงี้ยครับไปมาหลายที่แล้วแต่ก็ไม่เคยไปที่ที่โดมพาพี่ไปครับ
ครับผมยินดีอย่างยิ่งครับ ปกติเราแค่ผ่านเป็นเมืองผ่านอะไรใช่ไหม
ใช่ผ่านๆไปครับไม่ได้เข้าไปครับ
โหนี่กินขนาดนี้ยังดูแลฟิตหุ่นได้ขนาดนี้
สุดยอดสุดยอด เดี๋ยวค่อยกลับไป burn ที่กรุงเทพเอา
นับถือนับถือค่อยเอาไป burn หนอเรากินก่อน burn ทีหลัง
<laughs> กินก่อนครับ burn ทีหลังครับ
ครับผมก็สนุกมากสำหรับทริปนี้ที่ได้พี่โจสืบสับหันสืบนะครับมาเป็น
สุดยอด ครับ ครับ ครับผม
พิธีกรร่วมกับผมนะครับเป็นแขกรับเชิญนะ
ครับ ครับผม
ก่อนจากกันนะครับผมและทีมงานก็ต้องขอขอบคุณโรงแรมหันษา JB หาดใหญ่นะครับที่เอื้อเฟื้อที่พักอันแสนสะดวกสบายให้กับพวกเราในทริปนี้ครับผมแล้วกลับมาพบกันใหม่กับรายการ Unseen ASEAN ทุกวันเสาร์เวลา 16:30 น.ครับผมสำหรับสัปดาห์นี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ